ส้มตำสองนะครับในงบสองร้อยบาทคิดตันเอาส้มตำมาสองเอามาทำไมเอามาทำอะไรโอเคนะครับผมวันนี้อยู่กับรายการกินกันป่ะอีกแล้ววันนี้เรามี challenge พิเศษมาให้แขกรับเชิญของเราทำถ้าอยากรู้ว่า challenge พิเศษของเราคืออะไรเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยดีกว่าขอโทษนะครับคนสวย
君の虜になってしまえば。
อันนี้ชื่ออะไรมาจากคณะอะไรครับ
ชื่อคิดมาจากสื่อสารมวลชนค่ะ
คริสตีประมาณคริสตัลหรือคริสทอเรียครับ
คิดสั้นค่ะ
คริสตัลจริงๆเหรอครับใครให้แต่งมาครับ
ก็มึงไงล่ะ
อุ้ยอ่าน้องคิดครับวันนี้พี่มี challenge มาให้น้องเอาเงินยี่สิบบาทซื้อของกินให้พี่ใน vlog เนี่ยได้ไหม
ยี่สิบบาทจะไปซื้ออะไรแดกได้ครับพี่
พี่มี challenge ให้น้องเงินสองร้อยบาทซื้อของใน vlog ให้พี่กินน้องจะรับคำท้าไหมครับ
รับค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันใน vlog กันเลยดีกว่านะครับผม
ก็เพราะว่าเธอนั้นมันคิมิโนโตะสวยกว่าใครที่เจอมาก่อนทำใจมันหวั่นมันไหวเพราะงี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจฉันพังตลอด อย่าไปทำใครให้หวั่นไหวนะเธอ
โอเคนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่นั่งกินของเราแล้วและนี่คือเมนูที่เราสั่งมามีอะไรบ้างครับน้องคริสตัล
ค่ะ ก็จะมีเกี๊ยวซ่าโค้กโอ่งสองแล้วก็ส้มตำสองค่ะ
ส้มตำสองนะครับในงบสองร้อยบาทคิดตันเอาส้มตำมาสองเอามาทำไมเอามาทำอะไรเอ้ยแต่ก่อนอื่นนะครับผมในงบสองร้อยบาทคิดตันเหลือเงินห้าบาทให้เราด้วยนะครับผมตบมือครับ
เรายังเหลือตั้งห้าบาท
เหลือตั้งห้าบาทเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองชิมเพื่อบรรยายรสชาติอาหารกันดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงเชิญน้องคริสตัลเลยครับเดี๋ยวป้อนให้ก็ได้นะครับผม
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
อ่าไปเน้นๆอ้าว
ป้ากูไม่เอาโซกเลยวิเข้าปากว่ะ อืม
อ่าครับผมเดี๋ยวเรามาบรรยายรสชาติดีกว่าน้องคริสตัลครับรสชาติจานนี้เป็นยังไงครับ
จะแดกพริกหน่อยนะ ปลาร้าเนี่ยมีความหอมนัวมาก แล้วก็มีความเผ็ดค่อนข้างมาก เพราะว่าสั่งเผ็ดเพราะว่าคริสตัลเป็นคนแซ่บค่ะ
เดี๋ยวเรามาจานต่อไปดีกว่าคืออะไรครับ
ตำหอยดองค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าเรามาบรรยายรสชาติกันดีกว่าตำหอยดองเนี่ยคริสตัลคิดว่ามันเป็นไงครับ
ค่ะ จะมีความเผ็ดน้อยลงมากว่าตำไหลบัว แต่ว่าจะมีความเปรี้ยวของหอยดองเข้ามาแทนค่ะ
เดี๋ยวเราไปเมนูต่อไปของเรากันดีกว่าอันนี้คืออะไรครับ
เกี๊ยวซ่าค่ะ
เกี๊ยวซ่าที่คิดตันซื้อมาสิบเอ็ดชิ้นนะครับผมแดกสองคนซื้อมาสิบเอ็ดชิ้น
ตอนนี้เหลือสิบชิ้นแล้วค่ะ เพราะว่าทีมงานขโมยแดกไปหนึ่งชิ้น
ตอนนี้ ตอนนี้เหลือสิบแล้วนะครับรสชาติของเกี๊ยวซ่านี่เป็นยังไงครับน้องคริสตัล
เครื่องของหมูเนี่ยมีความแน่นมากแล้วก็กรอบ เพราะว่าเพิ่งซื้อมาใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ
อ่าสิบเอ็ดชิ้นกับส้มตำอีกสองคิดอะไรอยู่ครับ
คิดว่าญี่ปุ่นอีสานเนี่ยเขาชอบกันค่ะ
ยังมีน้ำที่พวกผมซื้อมาอีกแก้วละ
ยี่สิบค่ะ
โดยของทั้งหมดที่เราซื้อนะครับผมจะอยู่ที่ Walking Street ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเวลาเปิดปิด Walk เนี่ยคือเมื่อไหร่ครับ
ตั้งแต่บ่ายสองเนี่ยจะเริ่มตั้งร้านกันแล้วค่ะ แต่ว่าจะปิดกันอยู่ที่ประมาณสามทุ่มค่ะ
ซึ่งวันเปิดปิดของ Walk นะครับจะเปิดวันอังคารพุธพฤหัสในสามวันนี้นะครับผมเราสามารถมาเดินหาของกินได้นะครับผมตามธรรมเนียมที่คลิปที่แล้วเราลืมทำคือการให้แจ๊บแต่ครั้งนี้นะครับผมผมจะให้คริสตัลเป็นคนแจ๊บให้เมนูทั้งหมดนี้ให้กี่แจ๊บครับ
แจ๊บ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 เลยค่ะห้าแจ๊บเลย
ห้าแจ๊บห้าแจ๊บเต็มเลยนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง RAMUTT Channel ด้วยนะครับผมคลิปหน้าอยากให้เราสัมภาษณ์ใครไปคณะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับบ๊ายบาย